รู้สึกยินดีและดีใจ ถึงเราจะได้ในนามโควต้าแต่เราก็รู้สึกว่า เราได้เล่นกับน้องๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องการฝึกซ้อมมันก็ต้องการแข่งขันกันเอาผู้เล่นที่ดีที่สุด แล้วก็ ทางโค้ชก็ต้องเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุด แล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะมีรายชื่อที่จะแข่งขันในครั้งนี้ ก็น่าจะเป็น ทัศนคติแล้วก็นิสัยเพื่อที่ให้เข้ากับน้องๆ แล้วก็ การเล่นกับน้องๆเนี่ยเหมือนเราเราปรับจูนตัวผู้เล่นใหม่หมดเลย เราไม่ค่อยได้คนละคนละเจนกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการพูดคุยมากขึ้น แล้วก็เปิดใจคุยกับน้องๆว่าเราจะต้องไปในรูปแบบไหนให้น้องกล้ากล้าเข้ามาพูดคุยกับเรา แล้วก็กล้าเตือนเราว่าเราผิดพลาดยังไง มันน้องเขาจะได้ไม่ต้องเกรง เขาเป็นคนที่ เกินร้อยจริง ๆ เพราะว่าการการฝึกซ้อมของเขาคือมันเข้มข้นเขาต้องการ สิ่งที่ทุ่มเทจริง ๆ การเล่นวอลเลย์เนี่ยเขาบอกว่าเล่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ ต่อให้มันจะเป็น ศูนย์จุดห้า มันก็สำคัญ เราต้องเล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มทุกลูก เราจะห้ามผ่อนหรือว่าห้ามหย่อนแม้แต่เด็ดขาด เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่า มันสนุกแล้วมันก็เครียดมันก็ตื่นเต้นมันมันหลายหลายอย่างที่เราไม่สามารถพูดได้แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่า ด้วยเทคนิคต่างๆของเขาเนี่ยมันเทคนิคใหม่ๆ แล้วก็นักกีฬาสามารถ ทำถึงแล้วก็ ยกระดับได้อีกระดับหนึ่ง ฝากขอกำลังใจ ในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกถึงจะเป็นแมตช์แรกของหนู แต่ก็ มีอาการบาดเจ็บก่อนลงแข่งขันในในแมตช์แรกแต่แมตช์เนี้ยหนูก็สามารถกลับมา เล่นได้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปปรับจูนการบ้านของเราแล้วก็ทีมใหม่ ก็อยากจะขอกำลังใจส่งมาในหลายรูปแบบหลาย ๆ ทาง ขอบคุณครับ